แม่แตงโม นิดาเล่านาทีช็อกรู้ข่าวลูกพลัดตกเรืออยากเจอกลุ่มเพื่อนที่มาด้วย ความคืบหน้าการค้นหาแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ครับหลังดาราพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจุดสะพานพระราม 7นั้น เมื่อเวลา 4 นาฬิกาครับคุณแม่ของแตงโมก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณท่าเรือมาติดตามการค้นหาลูกสาวและหวังว่าจะเจอคุณแม่นั้นตาแดงก่ำน้ำตาคลอเล่าต่อว่าตอนแรกเธออยู่ที่บ้านแต่คิดว่ามาดีกว่าจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอยู่ตรงไหนอยากมาดูให้เห็นกับตาแม่เลยขับรถออกมาตั้งใจมารอดู เธอเล่าอีกว่าวันนี้เหมือนมีเหตุการณ์เป็นลาง คือเวลา 4 ทุ่มคือแปลกมากปกติเธอจะคุยกับแตงโมผ่านไลน์แต่เว้นไป2 วันเพราะแตงโมไปภูเก็ตไปเยี่ยมคุณป้า คุณแม่เล่าต่อว่าวันนี้ 4 ทุ่มแม่มีความคิดถึงลูกจะไลน์หาแต่ก็ไม่ได้ไลน์คิดถึงมากอยากจะเจอมากพอไม่ได้เจอหลายวันแล้วถ้าได้คุยก็จะบอกว่าคิดถึงลูกนะ ปกติก็จะบอกกันแบบนี้ แม่เลยตัดสินใจมาดีกว่าดีกว่านอนที่บ้านหัวใจแม่มันเต้นหนักมากต้องทานยาคลายเครียดด้วย แม่เล่าต่ออีกว่าเจอกันกับแตงโมครั้งสุดท้ายเมื่อ2 วันที่แล้ว พักนี้เขาจะออกไปเที่ยวทุกวันเลย ก็เป็นเรื่องผิดปกติ และยืนยันว่าแตงโมว่ายน้ำเก่งตั้งแต่วัยรุ่น ยกเว้นแต่ว่าสู้ความกว้างของแม่น้ำไม่ไหว แม่อยากเห็นหน้าลูกมีความหวังตลอด ตราบใดที่ยังไม่เจอคิดว่าน้องโมปลอดภัย ตั้งแต่มาที่เกิดเหตุแม่ยังไม่ได้เจอกลุ่มเพื่อนที่มากับแตงโม ซึ่งคุณแม่นั้นบอกว่าอยากจะเจอเพื่อนมากอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเพราะแม่ไม่รู้เหตุการณ์จริงๆเบื้องต้นโทรหาแตงโมแล้วไม่มีคนรับสายโทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย ได้ข่าวว่าเรือที่น้องนั่งไปก็หนีไปแล้วเจ้าของเรือเพื่อนฝูงไม่มีใครบอก แม่เลยสันนิษฐานไม่ถูกคือทุกคนก็อยู่ดีแต่ทำไมแตงโมต้องตกไป ก่อนจบสัมภาษณ์นั้นคุณแม่ก็ได้บอกว่าตอนนี้อธิษฐานให้รอดปลอดภัย ให้แม่มาเจออย่าทิ้งแม่ไปต้องอยู่กับแม่คุณแม่แตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์กล่าวเปิดใจครับ